ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเอ่ออัลฮัมดุลิลละห์ครับในโครงการนี้นะครับเอ่อเป็นโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมอาหรับนะครับ ซึ่งจัดขึ้นในปีที่ สอง แล้วนะครับณนครมักกะฮ์เอ่อราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีความร่วมมือกันหลายฝ่ายครับ ทางประเทศไทยจะเป็นมหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งมีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพเอ่อมีบริษัทริยฮัตจำกัดครับ และทางประเทศซาอุดิอาระเบีย เราได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยอุมมุลกุรอนครมักกะฮ์ซึ่งจัดขึ้นในปีที่ สอง ในปีนี้เอ่อเราดำเนินโครงการทั้งสิ้น สามสิบ วันครับ หนึ่ง เดือน ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนเด็กๆจะได้เอ่อไปทำเอ่อพิธีอุมเราะห์นะครับเป็นการแสวงบุญ นอกจากนั้นแล้วยังได้มีการเรียนรู้ภาษาอาหรับ และวัฒนธรรมของอาหรับอีกด้วยครับ ยังมีการได้ทบทวนการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่มัสยิดฮารอม นครมักกะฮ์ครับ นั้นนอกจากที่มีการเรียนการสอน มีการทำพิธีทางศาสนาอิสลาม แล้วยังมีกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เอ่อเรียนรู้นะครับ เรื่องของภาษาวัฒนธรรม และการใช้ภาษาจริงในตลาดหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ได้รับความรู้จากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในสถานที่จริงอีกด้วยครับ